อันนั้นกล่องตรงนั้นนะมัน
สวัสดีค่ะ
ดูกับทีวีใช่ไหม
วันนี้นะคะเราก็
ใช่ครับเดี๋ยวจะต่อให้เลยครับ
เปลี่ยนจาก AIS
ทำไงทำไง
เขียนชื่อ Wi-Fi ให้หน่อย
เป็นของ True นะคะ
ชื่อรหัส
เป็นของ True ค่ะ
เป็นเบอร์โทรก็ได้ ชื่อเป็นชื่อพี่ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ
ของ True นี่เขาว่า กับ dtac เนี่ยเห็นเขาบอกจับมือกันใช่ไหมนี่ค่ะ แล้วก็มี เขาจะอะไร แจกอะไรมีอะไรมากนะ เขาจะแถมหลายอย่างนะคะ เราก็จะเปลี่ยนจากเน็ตAIS มาเป็นของ True นะคะเขาจะมีระบบนะคะ อันนี้ดูการทำเลยนะคะ ค่ะนี่ค่ะก็มีหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเราเอาดูใกล้ๆนะคะ กำลังต่อสายอยู่นะคะ เพราะเราต้องใช้งานใช่ไหม เพราะมันถ้ามันสะดุดเนี่ย เวลาเราจะไลฟ์อะไรทีนะมันก็ตืดสัญญาณมุนมุนมุนนะคะ มันก็ เสียไปหมดนะคะ อันนี้เราก็จะเช็คเขาก็จะเช็คสัญญาณนะคะ นี่นะคะก็ดูนะดูระบบดูไปเรื่อยนะคะเขาจะมาช่างเขาก็จะมาต่อเติมนะคะ
แล้วก็ชื่อข้างบน
เปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นของตัว
เปลี่ยนเครือข่าย
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเครือข่ายเดี๋ยวไปที่หลังนะคะ พูดไปด้วยนะคะในเสียงจะได้รู้มีระบบอะไรมากมีของอะไรมากนะคะ ก็ แจกแถมหลายอย่าง
ชื่อ Wi-Fi ก็ 2G ถูกต้องไหม2
นี่ค่ะกำลังพูดนะคะ
อย่างนี้แหละนะ
ขอเป็นชื่อภาษาอังกฤษครับ มีบัตรประชาชนไหมเดี๋ยวผมใส่ชื่อให้ก็ได้
มี
ครับขอบัตรประชาชนก็ได้เดี๋ยวผมใส่ให้
อ่า
เดี๋ยวลงท้าย 2G 5G ให้
อ่าอ่าอ่า
ใช้เน็ต เปลี่ยนจากข้างหลังนู่นนะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนจาก ตรง
เอาเลขบัตรใช่ไหม
มุมโทรทัศน์นะคะชื่อปากกาสิทธิ์เนี่ย
เอาเป็นชื่อครับชื่อผมจะใส่ชื่อภาษาอังกฤษให้
เอาประกาศสิทธิ์
ใช่ครับ
เป็นภาษาอังกฤษ
ประกาศสิทธิ์หวังสม
ปากกา มันมีอยู่ตรง บัตรน่ะมันจะมีนามสกุล นะคะ เปลี่ยนกันทำ
เขียนได้ไหมครับถ้าเขียนได้เขียน
อันนี้สายมันจะเยอะไปหน่อยนะคะ
ให้ผมหน่อยแต่ถ้าเขียนไม่ได้เอาบัตรประชาชนมาเดี๋ยวผมเขียนให้ก็ได้
โอเค
ถ้าทำนี่มันก็ต้องคล่องหน่อยเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราดูนะคะ สายของเรามันเยอะนะคะ เพราะเราใช้งานหลายอย่าง
505 05 99
นะคะเวลาใช้งานทีเราก็ ต้อง เปลี่ยนระบบ เวลาเราไลฟ์ทีนะคะ มันก็ต้องมีสายยาง สายนะคะ อันนี้นะคะ ดูนะคะ อันนี้เขากำลังลงโปรแกรมมั้งนะคะ มาดูหลายอย่างเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆว่ามีอะไรบ้างของที่ใช้ นี่นะคะระบบ นะคะก็แถบ นี่นะคะ
ครับ
สัญญาณ
มีเปิดทีวีด้วย
ต่อสัญญาณด้วยนะ
รีโมทนะ
นี่นะคะกำลังทำอยู่นะคะ
รีโมทยาวๆอ่ะ ถ้าเกิดลุงจะใช้อะไรนะแบบ จานดาวเทียมอ่ะก็มันก็เลือกได้ใช่ไหม
ใช่ครับเปลี่ยนช่องได้
โอ้ก็ดี
เปลี่ยนช่องได้เลยเอาโอเค
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะ
พูดเข้าเลยเด้อ
เพิ่มของทรูเข้าไป
นี่นะคะ
อ๋อ
เขาก็จะทำนะคะ
อืม
นี่ค่ะไอ้ที่ระบบ ขออภัยด้วยนะคะถ้าพูดไม่ถูกค่ะ เราให้ดูแล้วกันนะคะเพราะเราเปลี่ยนจาก AIS เป็น True ค่ะ พูดตามหลักนะคะคุณ
รหัสผ่านก็เอาเบอร์โทรผมนั่นแหละ
การบริการนะคะเป็นส่วนสำคัญนะคะ สำหรับคนที่เขา
เดี๋ยว เดี๋ยวโหลดนั้นผมหน่อยดิ
เป็น Wi-Fi
ได้ครับเดี๋ยวลดให้
นะคะเพราะว่าถ้า
โทรศัพท์ไปข้างนอกแป๊บนึง
เราติดต่อไปแต่ละที่แล้วก็ติดต่อไปติดต่อไปนะคะแล้วเขาก็ไม่โทรกลับมานี่นะคะ
จะรายจ่ายเงินจ่ายค่าบริการหน่อย
มันก็ทำให้เรานะคะเสียความรู้สึกใช่ไหมคะ ค่ะอันนี้มันก็หลายครั้งนะคะ คนที่เขาทำงานเนี่ยค่ะมันต้องทำงานติดต่อนะคะในโลกออนไลน์นะคะเราทำงานติดต่อนะคะ
พี่สาวโรงงานไหน
นี่
นี่ค่ะสายเยอะมากนะคะเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ
อ๋อรอดมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ดูของที่เขาจัดมาให้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ
PRASIT
นี่ค่ะ
PRAGASIT
อันนี้เขาจะตั้งระบบ นะคะเครือข่ายของ True ค่ะ
08967021
นี่ค่ะ โอเคค่ะ
180
อันนี้เป็นคลิปที่2นะคะ เขาจะดูตรงโทรทัศน์นี่ มันต้องเข้าโทรทัศน์ด้วย นะคะ ว่าเราต่อเข้าไปนะคะเวลาเราใช้น่ะ มันก็จะต้องเข้าไปในนี้นะคะ
สี่
G
เดี๋ยวลุงโหลดแอป 2ID กับ 2X ไว้หน่อยนะครับ ในโทรศัพท์ แอปกล้อง
โหลดให้ลุงนะ
เออแล้วกล้องไว้ตรงไหนอะ
กล้องเป็น
กล้องวงจรปิดหรือไว้ข้างนอกดีกว่า
ข้างนอกมีปลั๊กไฟไหมครับ
มี
ถ้ามีปลั๊กไฟก็เดี๋ยวดูระยะสายว่าถึงหรือเปล่า ถ้าถึงก็แขวนได้แต่ถ้าไม่ถึงก็ตัวนี้ตั้งได้ แล้วก็มันหมุนแผ่นได้
เดี๋ยวขอโทรศัพท์โหลดแอปหน่อยครับ
โหลดพี่โหลดลุงหน่อยดิไม่เป็นว่ะมันหมดแล้ว
ก็โหลดแอปเข้าใหม่ เข้าโทรทัศน์
ต้องโหลดแอปดิ
ให้เขาทำเลยดีที่สุด
สายรอบนี้เรื่องเจ็บมือเลย
อ้าวครับ แต่มันโคนดีนะดีแท็กกับทรูนะ
อืม
อ๋อ
แต่โทรมาหลายครั้งแล้วแหละแต่ว่าเมื่อวานก็โทรมาคอลเซ็นเตอร์บอก เปลี่ยนเลยดีกว่า ใช้มาหลายปี6-7 ปีได้มั้งเนี่ยเอ
อืมครับ
จริง โหลดลงเลยเพโตใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมโหลดลง
เขาโหลดจากเพย์แหละโอ้
เป็นของทรูใช่ไหมคุณ
9 6 6 7 0
แอป
ใช่ครับ แอปของทรูครับ
เปิดพัดลมนี่นมแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับ
พัดลมเปิด
เห็นไหมไม่ได้อยู่ข้างนอกอ่ะไม่เห็นไหมคะน้องหมาไม่อยู่ข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
เห็นไหม เออมันอย่างนั้นแหละมันเห่าอย่างนั้นแหละ
จะเห่าค่ะ อันนี้กำลังโหลด
9 6 7 4 6 0
นะคะ แต่ให้เราให้เขาทำอะไรขี้เกียจมาทำ เดี๋ยวต้องมาแก้ไขในมือถือหมดทุกอันเลย เห็นไหมคะ ชมไปนะคะเพลินๆไม่เพลินนะคะ ปล่อยเขาไม่หาเราก็อยู่นั่นแหละ
ก็ตอนเห่านิดหน่อยใช่ไหม มันห่วงของไอ้นี้
เขาไม่ได้ขโมยไม่ห่วง
เออเขาเรียกอะไร
7 0 9 2 5 0 1 0 0 1 2 1 6 9 2 1 2 9 6 9 9 2 5
โอเคนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ให้ดูแบบนี้แหละค่ะว่าเราเปลี่ยนจาก
0 5 0 1 0 1 6 9 2 1
AIS นะคะเป็น True นะคะ
2 6 0 6 0 6 9 9 2 9
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายไปแล้วนะคะ ต่อไปว่าจะเป็นคลิปอะไรนะคะ ที่เราจะนำเสนอนะคะ โอเคบ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ